สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมซันแล้วก็เต่าติดดอย การเงินการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าครับผมว้าวเปล่านะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับกองทุน 5 ดาวที่ไม่ใช่ไก่ย่าง วันนี้ก็อยู่ในตอนของกองทุนรวมหุ้นไทยขนาดใหญ่นะครับอันนี้เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาทำความรู้จักกับอีก 3 กองทุนนะครับผมที่ได้รับ Morningstar Rating 5 ดาวนะครับผมผมไม่ได้เป็นคนจัดนะครับ Morningstar เป็นคนจัดนะครับบอกตัวล้อฟรีไว้ก่อนเลยเนาะโอเค วันนี้นะครับ3กองทุนที่เราจะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักเนี่ยนะครับมาจาก 2 บลจนะครับ1เลยจาก LH Fund แล้วก็ MFC นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ 3 กองทุนนี้กันเลยครับว่าจะถูกใจโดนใจใครยังไงบ้างนะครับผมโอเคไปเลยครับ กองทุนแรกนะครับผมมาจาก LH Fund นะครับผมก็คือ LH Strategy นะครับผมหรือชื่อไทยก็คือกองทุนรวมเปิด LH Strategy Equity ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมีถึง 3 คลาสเลยนะครับผม 1 กองทุนแต่แบ่งได้เป็น 3 คลาสนะครับก็คือคลาส A คลาสสะสมมูลค่าก็คือตัวนี้จะไม่มีเงินปันผลนะครับ2คลาส D หรือว่า Dividend ตัวนี้จะมีเงินปันผล ลงทุนมันก็เลยแต่มีจ่ายเงินปันผลถ้าเลือกซื้อแบบนี้ แล้วก็แบบที่3นะคือแบบ OR หรือ Auto Redemption ก็คือเมื่อกองทุนไปถึงจุดๆนึงแล้ว มันจะขายให้เราเองอัตโนมัตินะครับผมก็ไปเลือกเอาว่าเราชอบแบบไหน happy กับแบบไหนนะครับผมอยากให้มีเงินสดระหว่างลงทุนก็เลือกคลาส D อยากสะสมมูลค่าไปเรื่อยก็ A อยากมีกระแสเงินสดแต่ไม่อยากให้เสียภาษีก็เลือกคลาส R นะครับก็ไปเลือกกันแต่การลงทุนเนี่ย พอร์ตลงทุนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับถามว่าเขาลงทุนยังไงนโยบายการลงทุนสั้นๆนะครับของ LH Strategy ก็คือเน้นลงทุนในหุ้นที่มีความผันผวนต่ำต่ำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมซึ่งหุ้น Top 5 Holding ของเขานะครับผมจาก Fund Fact Sheet เดือนเมษายนปี 63 นะครับผม 5 ตัวเนี่ยได้แก่หุ้น Raj นะครับโรงไฟฟ้า Raj InTouch TTW Echo และก็ Advance นะครับ 5 ตัวนี้คือ 5 หุ้นที่เขาถือลงทุนมากที่สุดในพอร์ตการลงทุนนะเดือนเมษายนนะครับ พวกนี้จะอัปเดตทุกๆเดือนนะครับผม ซึ่งที่บอกว่าความผันผวนต่ำเพราะอะไร เพราะตัวนี้ในช่วงไอ้โควิดที่ผ่านมาที่ตลาดมันเติมลงมาที่มันแพร่ลงมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้ติดลบไปแค่ 30%เท่านั้น อาจจะดูเยอะใช่ไหม30%แต่ตัวอื่นอย่าลืมนะครับ ในวิดีโอที่แล้วที่เราคุยกันของตัวอื่นเนี่ย 38% 39% 40%แต่ตัวนี้แค่ 30%ก็คือความผันผวนจะต่ำกว่าคนอื่นเขานะครับโอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับผมมี front end fee นะครับผมก็คือค่าธรรมเนียมขาซื้ออยู่ที่ 1%นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมตอนขายนะครับซื้อขั้นต่ำ0บาทก็คือซื้อกี่บาทก็ได้นะครับมี 10 บาทก็ซื้อได้มี100มี 5 บาทคีย์ซื้อได้ทันทีนะครับขายก็ 1 บาทนะครับผมระยะเวลาการขายคืนเป็น T+2 2 วันได้ขายคืนแล้วนะครับค่อนข้าง ตอบโจทย์คนที่เงินน้อย แล้วก็ไม่ชอบความผันผวนเยอะนะครับผมก็เป็นหุ้นที่ค่อนข้างความผันผวนต่ำเป็นหุ้นในพวกหุ้น defensive ที่เขาเรียกนะครับเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ไฟฟ้าน้ำประปาอะไรประมาณนั้นนะครับผมถ้าใครชอบความผันผวนต่ำตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์เราครับผมตัวต่อมาเรียกว่า 2 ตัวต่อมาดีกว่า 2 ตัวต่อมานะครับคือมันเป็นกองทุนที่ชื่อค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับผมมันชื่อตัวหนึ่งชื่อว่ากองทุนเปิด MFC High Dividend Fund กับอีกตัวหนึ่ง กองทุนเปิด MFC High Dividend Fund Plus มันมีคำว่า plus เพิ่มเข้ามานะครับผมแต่ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ตัว High Dividend ธรรมดาเนี่ยที่ไม่มีคำว่า plus นะครับจะมีจ่ายเงินปันผล แต่ไอตัว plus ไม่ได้จ่ายเงินปันผลนะครับแต่ชื่อ High Dividend งงไหมอาจจะไม่งงนะครับเพราะว่า 2 กองทุนนี้นะครับผมมีนโยบายการลงทุนที่เรียกว่าคล้ายกันมากๆนะครับผมก็คือเน้นลงทุนในหุ้นปันผลนะครับผมมีการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมออย่างน้อย 3 ปีย้อนหลังนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานธุรกิจที่ดี แล้วก็สามารถเติบโตได้ในอนาคตนะครับ อ่ะเรามาเริ่มตัว Top 5 Holding นะครับของ ตัว High Dividend ธรรมดาก่อนนะครับที่ว่าชื่อให้แค่ High Dividend นะครับผม Top 5 Holding ของเขานะครับได้แก่อันดับหนึ่งมาเลยคือ CPALL อันดับ 2 InTouch อันดับ 3 เป็น AOT อันดับ 4 Advance และอันดับ 5 เป็นหุ้น DTAC นะครับผมตัวนี้นะครับ Max Drawdown จังหวะที่มันเหวี่ยงออกมาปั้งนะครับผมตัวนี้ติดลบไป 40.76% ก็ค่อนข้างสูงนะครับผม เป็นมี front end fee คือค่าธรรมเนียมตอนซื้อ 1%ส่วนตอนขายไม่มีนะครับผมการซื้อขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 5,000 บาท MFC สำหรับ MFC นะครับผมโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 5,000 บาทนะครับสำหรับการซื้อกองทุนในครั้งแรกนะครับแต่ว่าครั้งต่อไปก็เหลือแค่ 100 บาทนะครับแล้วก็ระยะเวลาการขายคืนเป็น T+3 นะครับสำหรับตัว High Dividend นะครับแต่ถ้าเป็นตัว High Dividend Plus นะครับผมเรามาเริ่มกันที่ Top 5 Holding นะครับผมอันดับแรกของเขานะครับเป็นหุ้น InTouch นะครับตามด้วยปตท AOT DTAC และ CPALL สังเกตนะครับว่าชื่อหุ้นจะค่อนข้างซ้ำๆกันเพราะว่าเขามีนโยบายการลงทุนที่คล้ายๆกันนะครับตัว Max Drawdown ของ High Dividend Plus เนี่ยจะน้อยกว่านะครับผมตัวนี้จากหัวลงไปตูดสุดเนี่ยแค่ลบ 38.42% ก็ยังน้อยกว่านิดนึงนะแต่ว่า front end fee เท่ากันครับไม่เกิน 1% แล้วตอนขายไม่มีนะครับผมส่วนขั้นต่ำการซื้อครั้งแรกของตัว High Dividend Plus อยู่ที่ 10,000 บาท และครั้งต่อไปอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ระยะเวลาการขายคืนเท่ากันที่ T+3 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ 3 กองทุนที่เราเอามาให้ดู LHSTRATEGY นะครับผม High Dividend และ High Dividend Plus นะครับผมก็ลองไปเลือกแล้วก็ลองทำความเข้าใจกับมันอีกทีนึงนะครับเผื่อมันมีการอัปเดตพอร์ตอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเปิดดูก่อนนะครับเพื่อให้เราก็คือต้องรู้แหละว่าเรากำลังจะลงทุนในอะไรนะครับผมใครที่ชอบกองทุนหุ้นที่มีความผันผวนต่ำ ก็จัดตัวบนไป ใครชอบหุ้นที่มีการจ่ายปันผลก็ 2 ตัวล่างลองไปพิจารณากันดูนะครับผมแต่ว่าตัว High Dividend Plus นี้ไม่ได้จ่ายปันผลนะครับจะมีตัว High Dividend ตัวเดียวที่จ่ายปันผลนะครับแต่ High Dividend Plus ข้อดีก็คือความผันผวนเนี่ยเมื่อเทียบกับ High Dividend แล้วเนี่ยจะต่ำกว่านั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับ3กองทุนยังไงก็ลองพิจารณาเลือกกันดีๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับลงทุนกันอย่างมีวินัยไม่ใช่ลงตุ้มเดียวแล้วไปลงบนดอยเนี่ยมันก็เรียบร้อยนะฮะถ้าเรามองกองทุนไประยะยาว3ปี5ปี10ปีเนี่ยแล้วเราลงทุนอย่างมีวินัยเนี่ยโอกาสที่เราจะได้รับผลตอบแทนเนี่ยมีสูงกว่าการลงทุนแค่1เดือนหรือ2เดือนหรือ3เดือนอย่างแน่นอนนะครับโอเควันนี้ผมซันแล้วก็เต่าติดดอยนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ไว้ที่เต่าติดดอยนะครับผมการเงินการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมกดไปข้างล่างเลยนะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ใน Facebook ของเราด้วยนะครับผมพิมพ์ไปเลยเต่าติดดอยนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ